สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ มา โรยนี่ค่ะโรยใบมะขามนะคะใบมะขามกับต้นบอนสีนะคะ รวยล้นฟ้านะคะต้นนี้รวยล้นฟ้าเราจะมาดูว่าสีของบอนสีจะเข้มขึ้นกว่านี้ไหมคะอันนี้เราโรยวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะเรามาดูกันว่าสีเขาจะเริ่มชัดเนี่ยเมื่อไหร่นะคะวันนี้เรามาโรยกันเลยค่ะ อันนี้ครูพิมพ์ก็จะไม่ได้ผสมนะคะ ก็จะใช้วิธีการโรย โรยไปเลยนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม สีของบอนหรือเปล่า อันนี้ก็จะโรยเข้าไปค่ะ เอาโรยคลุมหน้าดิน ในกระถางไปเลยแบบนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันค่ะ ก็นะคะหลังจากที่เราทิ้งไว้นะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะคะวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะวันนี้วันที่สี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะหนึ่งอาทิตย์นี่นะคะ รวยล้นฟ้านะคะรวยล้นฟ้า แตกใบอ่อนขึ้นมาค่ะนี่ใบใหม่ที่แตกขึ้นมานะคะสีสดชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดนะคะนี่อันนี้ใบเดิมนะคะใบเดิมนะคะวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยเรามีอยู่สามใบนะคะเพราะเขาแตกใบอ่อนมาเนี่ยนะคะสีเขาชัดเจนมากนะคะก็แสดงว่ามะขามใบมะขามนะคะใบมะขามที่เราโรยไปเนี่ย ก็จะช่วยในการเพิ่ม สีของบอนสีนะคะซึ่งตัวนี้กระถางตัวนี้ของครูพิมพ์ก็เป็นกระถาง ก้นทึบนะคะเป็นกระถางก้นทึบนะคะแล้วก็ใส่น้ำใส่น้ำด้วยนะ ตัวตัวบอนสีนี้ก็จะแช่น้ำอยู่นะคะน้ำจะแช่อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะครูพิมพ์ใช้วิธีการโรยนะคะโรยโรยนะคะ ใบของเขาก็จะชัดเจนขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ สดมากนะคะแล้วก็กระถางตัวนี้ครูพิมพ์ก็ตั้งไว้กลางแดดนะคะก็คือให้โดนแดดทั้งวันนะคะให้โดนแดด ออยู่กลางแจ้งนะคะอยู่กลางแจ้งก็จะทำให้เห็นสีของเขาชัดเจนขึ้นนะคะอันนี้ก็ลอง ทำดูนะคะสวัสดีค่ะ